เอ้ยเอ้
อื
ย
มตื่นแล้วเหรอ
อืมตื่นแล้วตื่นได้แล้วนะ
อืมทำไมรีบตื่นจังเลยอ่ะ
เอาก็วันนี้นัดกันไปกินเลี้ยงกันที่บ้านของยาโตะไม่ใช่หรอแล้วมันฝากเขาซื้อของเข้าไว้ดิ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวให้เขาไปด้วยไหม
โอ้ยไม่เป็นไรอ่ะตัวเองแต่งตัวนานจะตายถ้าเกิดเขาต้องรอตัวเองแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ไปบ้านยาโตะนะได้กินกันเที่ยงคืนพอดี
ตัวเองก็ตัวเองอยากให้เขาแต่งตัวสวยๆไหมล่ะหรือว่าตัวเองไม่อยากมีแฟนสวย
โอ้จ้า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 แต่งไปเลยเอาให้สวยที่สุดแต่งยังไงก็ได้แต่งสัก3 ชั่วโมงไปเลยนะ
ๆเวอร์ละเวอร์ละ
ถ้างั้นเดี๋ยวเขาอ่ะก็จะไปซื้อของอะไรเตรียมก่อนแล้วก็เขาไปรอบ้านยาโตะแล้วก็ตัวเองเสร็จก่อนตัวเองก็ไปบ้านยาโตะเลยนะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
อืมได้ดิว่าแต่คุยกันหรือยังอ่ะว่าจะทำอะไรกันกินบ้าง
อืมก็ตอนแรกว่าจะกินหมูกระทะแล้วก็ไปไปมามาไอยาโตะก็บอกไม่อยากกินหมูก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแบบซื้อกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยไปย่างแทนอ่ะตัวเอง
อืมเออจริงด้วยแม็กเห็นว่ายาโตะเขาจะพาแฟนเขามาเที่ยวด้วยเหรอ
เออใช่เราเองก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันอยากเห็นจริงๆเลยผู้หญิงของไอยาโตะเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่เขาอ่ะก็เป็นเพื่อนกับยาโตะมาตั้งแต่เด็กแทบจะไม่เคยเห็นยาโตะมีแฟนเลยอ่ะอยากจะเห็นเหมือนกันว่าแฟนของยาโตะเนี่ยเป็นยังไง
อืมใช่
อืมตัวเองพูดไม่เพราะอ่ะเออทำไม
อ๋อจ้าจ้าขอโทษมันติดนิสัย
นี่ไม่เอานะห้ามพูดไม่เพราะนะโอเคไหม
อืมอืมอืมโอเคจ้าเขาว่าตัวเองอ่ะรีบลุกไปอาบน้ำแล้วก็รีบแต่งตัวแล้วก็ไปรอบ้านยาโตะได้แล้วเดี๋ยวเขานั่งแท็กซี่ไปแล้วกันนะตัวเองเอารถไปบ้านยาโตะนะ
อืมถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านยาโตะนะ
จ้าได้เลยจ้าแจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
อืมไปทางไหนละเนี่ย
อืมขอโทษนะครับรถเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเออขับรถชนต้นไม้เหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าฉันเจ็บเท้าอ่ะก็เลยขี้เกียจเหยียบเบรกก็เลยชนต้นไม้ให้รถมันหยุดอ่ะ
ฮะจริงเหรอเนี่ย
<laughs> เชื่อด้วยเหรอ
เอ้าก็นึกว่าจริงซะอีกแล้วทำยังไงไปชนต้นไม้แล้วเนี่ย
ไม่ได้ชนดูดีๆดิฉันแค่ขับมาจอดใกล้ๆต้นไม้เฉยๆไม่ได้ชนต้นไม้สักนิด
อ๋อก็นึกว่าเกิดอุบัติเหตุซะอีกแล้วมาแต่มาจอดตรงต้นไม้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะตรงนี้จอดไม่ได้เหรอ
จอดมันจอดได้ครับแต่ว่ามันไม่ใช่ที่จอดมันขวางทางเดินเขา
อ๋อโอเคโอเคก็แค่กำลังมองหาทางอยู่อ่ะกำลังจะไปบ้านแฟนอ่ะ
เออไปบ้านแฟนนั่นเหรอ
อืม แฟนที่เป็นคนนะไม่ใช่พัดลม
<laughs> อะไรเนี่ยตลกนะเธออะ
ก็นิดหน่อย
ว่าแต่ไม่เคยมาแถวนี้เลยเนี่ย
ก็นายเป็นคนแถวนี้ไหมล่ะ
อืมก็เป็นคนแถวนี้แหละ
ถ้านายเป็นคนแถวนี้แล้วนายไม่เคยเจอฉันก็แสดงว่าฉันไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมล่ะ
ฮะ จะตอบให้มันดีๆไม่ได้เลยหรือไง
ไม่เอาอะตอบง่ายๆตอบดีๆมันก็ไม่สนุกสิจริงไหม
อืมจริงเออว่าแต่เราชื่อแม็กนะเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อแคร์ ถามชื่อทำไมล่ะเนี่ยจะจีบเหรอ
เออไอ้ยจะบ้าเหรอก็แค่ถามไว้งั้นแหละน่ะ
นี่ถ้าจะจีบอะเสียใจด้วยนะพอดีว่าเพิ่งตกลงมีแฟนไปแล้วอะถ้าจะรอก็รอต่อไปต่อคิวหน่อยละกัน
โอ้ยฉันก็มีแฟนแล้วนี่รีบบอกมาดีกว่าว่าแฟนเธอเป็นใครอ่ะเผื่อฉันรู้จักจะบอกบ้านให้
ฉันดูแล้วแฟนฉันเป็นคนดีอะไม่น่าจะคบหากับนายแน่อะ
อ๋อนี่หลอกด่ากันหรือเปล่าเนี่ย
เออคิดเอาแล้วกันเนาะ
โอ้ยถ้าเกิดไม่มีอะไรช่วยไม่งั้นฉันจะไปแล้วนะ
อืมไปเถอะเดี๋ยวฉันโทรหาแฟนฉันเองก็ได้
โอ้ก็ได้นี่หว่าโอ้ไปละไปละ ใครกันนะ น่ารักดีอ่ะเฮ้ย
ไหนอะยาโตะแฟนยาโตะอะอยากเห็นแล้ว
เออนั่นดิฉันย่างกุ้งจะไหม้หมดแล้วเนี่ยแฟนแกไม่มาเลยฉันว่าโทรตามหน่อยไม่ดีเหรอวะ
โอ้ยไม่ต้องโทรตามหรอกเมื่อกี้เขาไลน์มาแล้วเขาว่าไปซื้อของซื้อน้ำอัดลมอะไรไม่รู้มาเพิ่มให้อ่ะก็แกเป็นคนลืมซื้อน้ำอัดลมมานี่หว่าฉันก็เลยบอกเธอให้ซื้อให้หน่อย
เออเออลืมลืมลืมเออโทษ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 
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเป็นเพื่อนกับยาโตะมาตั้งหลายปีเพิ่งจะเคยเห็นแฟนยาโตะผู้หญิงคนนี้อ่ะคงจะเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดเลยเนาะที่ได้เป็นแฟนกับยาโตะอ่ะ
เออก็ไอ้ยาโตะมันแสนนี้ซะขนาดนี้นี่หว่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ยฉันก็ชอบแกเหมือนกันแหละเพื่อน
โอ้ยหยุดชมฉันกันได้แล้วนะ
จริงๆนะเว้ยฉันว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนที่แบบได้รู้จักแกได้สนิทกับแกยังไงทุกคนผู้หญิงบนโลกใบเนี้ยก็ต้องรักแกว่ะฉันว่า
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออไม่จริงหรอกมั้ง ผู้หญิงบางคน ต่อให้ฉันทำยังไงเขาก็ไม่มีทางรักฉันหรอก
แกหมายถึงใครวะ
เออ ก็พูดรวมๆอ่ะ ฉันจะหมายความว่ามันไม่มีใครสมบูรณ์แบบ100%หรอกแล้วไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะชอบเหมือนเดียวกันทุกคนอ่ะ
อืมมันก็จริงของยาโตะเนาะ
เออก็จริงว่ะถ้าเกิดผู้หญิงทั้งโลกนี้ชอบผู้ชายนิสัยแบบแกอย่างเดียวแบบฉันก็คงไม่มีใครชอบอ่ะใช่ไหม
ก็มีเขาชอบนี่ไง
<laughs> จ้า
โอ้ย เบื่อว่ะ
เบื่ออะไรวะต้องชินได้แล้วแก
ไม่ชินสักทีความหวานพวกแกสองคนเนี่ยต่อจากเนี้ยช่วยหวานไกลๆหน่อยได้ไหม
เออนี่แล้วแฟนของยาโตะอ่ะเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนเหรอแล้วอายุเท่าพวกเราไหมอ่ะพวกเราต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออว่ะก็ดีเหมือนกันนะเว้ยจริงๆแกควรจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแฟนแกให้พวกเรารู้จักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็ได้เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมฉันว่าเดี๋ยวรอถามเธอเองเลยแล้วกันเธอมานั่นแล้ว
เฮ้ยไหนเออ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ ไม่สนว่ามันจะถูกหรือ
สวัสดีนะ ฉันชื่อแคร์ แล้วนี่นาย
หึเออรู้ใจแม็กด้วยเหรอ
คือเมื่อเช้าที่ฉันหลงทางอ่ะ ผู้ชายที่มาชวนฉันคุยก็คนนี้แหละ
อ๋อนี่ไงแม็กเพื่อนเราเอง
เอ้า นี่ก็แสดงว่าแม็กกับแฟนยาโตะก็ต้องเคยเจอกันก่อนแล้วอะดิ
เออเอออืมอืมเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราแนะนำเพื่อนเราให้รู้จักนะคะ
อืม
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็อย่างที่เธอรู้จักมันชื่อไอ้แม็กมันเป็นเพื่อนเราตั้งแต่สมัยมัธยมและมันก็ยังเป็นแฟนของลี่
สวัสดีเราลี่นะ
อืม สวัสดีนะ
ลี่เนี่ยเป็นเพื่อนของเราตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอยู่บ้านใกล้กันส่วนแม็กลี่ นี่แฟนฉันชื่อแคร์นะ
เอออืมยินดีที่รู้จักอย่างเป็นทางการนะ
ใช่ มาเป็นเพื่อนกันนะ
อืม ฝากตัวด้วยนะทุกคน
เฮ้ย น่ารักจังเลยอะ แบบนี้เวลาไปเที่ยวทะเล ฉันก็มีเพื่อนถ่ายรูปแล้วอะดิ
เสียใจด้วยนะลี่พอดีแคร์เขาเป็นคนแนวแบบลุยๆอ่ะชอบไปเที่ยวอะไรที่แบบลุยป่าผ่าดงอะไรเงี้ย
เฮ้ย จริงเหรอ เหมือนแม็กเลยเนาะ
เออเอออืม
จริงๆ ฉันก็ไปเที่ยวได้หมดอ่ะ จะไปทะเลบ้าง ไปภูเขาบ้าง หรือว่าไปป่าบ้าง จะไปที่ไหนก็บอกด้วยละกัน
เฮ้ย แมนแมนจริงๆด้วยอ่ะ เหมือนกับที่ยาโตะเล่าให้ฟังเลยอ่ะ
นี่เอาเรื่องฉันมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วเหรอฮะ
โอ้ยก็นิดหน่อยนะก็เธอเป็นแฟนคนแรกของฉันนี่ก็ต้องเล่าให้เพื่อนฟังอยู่แล้ว
หืม แฟนคนแรกเลยงั้นเหรอ
เอออืม
จะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย
ก็แล้วแต่แกแล้วกัน
เฮ้ย คุยกันเหมือนเพื่อนเลยเนาะ แมนกันมากเลยอ่ะ
อืม ฉันชอบคบกันแบบเพื่อนแบบเนี้ย รู้สึกว่ามันสบายใจดีอะ
เออฉันว่าตอนเนี้ยกุ้งย่างอ่ะคงไหม้หมดแล้วมั้งไปกินกันเถอะเร็ว
เออ
จริงด้วย ไม่หมดแล้ว
ขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า FF The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ